เก็บมาแล้วก็มาซ่อมพี่น้องเอ้ย มาซ่อมมาล้าง สุกแล้ว ตู้ ผักกะแยงลง พี่น้องเอ้ย กุ๊บหนึ่ง เห็ดเผิ้งนี่มันบอกเวลาบ่ได้นะ มันจะเกิดยามใดมันก็เกิดพี่น้องเอ้ย กรุ๊ปนี่อยู่นำกันประมาณ 9 ดอก 10 ดอกนี่แหละ มาปาดขามัน พี่น้องเอ้ย จุ่มอยู่นี่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ดอก 16 ดอก พี่น้องเอ้ย ได้เอาฮากมันไว้ อยู่นำกันกรุ๊ปนี้ เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาเหลืองพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ไปทอมบ่ค่อยมักปานใดดอก มันหย่ำปุดๆ คือกันกับคือหนังหมูนี่นะ ก็เลยบ่มักปานใด แต่ว่ามันก็แซ่บๆ อร่อยเหมือนกันครับ โอเค ทอมสิซ่อม ห้องบลูฮันนี่ พี่น้อง พี่น้องก่อนสิเก็บ ชอบเป็นก่อนแล้วนี่มีเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง หรือว่าบลูมัชรูม คันต้องมันแล้วมันจะเป็นสี พี่น้อง โอ้ย กำลังอ่อนๆ พอดี ที่จริงมันเกิดแต่โดนแล้วเด้พี่น้อง นี่หาก็เกิด นี่หาก็เห็นนี่พี่น้อง แกงก็แซ่บอยู่ แต่ว่าเฮาก็มักเห็ดผึ้งหวานพุ้นละเนาะ กำลังสิเกิดขึ้นมาหลายๆ พี่น้อง นี่ก็ห้องบลู บลูมัชรูม พี่น้องเอ๋ย สามสี่อันอยู่นำกัน หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก เนี่ย โอ้ เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่หม่องนี้เด้นี่ เนี่ยพี่น้องเอ้ย มาถึกมือกำลังอ่อนๆ กำลังจุ่มๆ บัน เนี่ยพี่น้อง นะ หลายเติบพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ โอ้ย ได้แกงใหญ่อยู่เด้นี่พี่น้องเอ๋ย มาพ้อเห็ด อู้ เอากระตามาใกล้ๆ กัน เนี่ย พ้อเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง blue mushroom เห็ดผึ้ง blue honey mushroom พี่น้องเอ๋ย โอ้ย เพิ่นก็ยังอ่อนๆ อยู่ ต้องเอาหมดได้ คันปาไว้นี่มันบานถิ่มซื่อๆ พี่น้อง ต้องเพิ่นละเพิ่นก็อยู่บ่อยู่เด้ นี่ต้องหักเอาแบบนี้ เพิ่นยังสิเกิดอีกเยอะ ค่อยจิ้มเอา เอาตีนเพิ่นไว้ ให้เพิ่นเกิดปีหน้า กำลังพอดีพอดีเลยพี่น้อง ส่ำนี้พอดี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  อีเขามันได้กินแกงเห็ดผึ้งแล้วบัดนี้นะ ถ้าจะแกงเห็ดผึ้ง เห็ดแนวอื่นมันก็บ่กิน มันก็สิได้กินตั๊ว
Yeah. Or like ride a motorcycle. Or like went to Germany instead. Yeah. I'd rather go to Germany.
Good morning.
Morning.
สองตัว ขาบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มีหลายดอกอยู่กลุ่มนี้ เป็นคลัสเตอริง ประมาณสี่ห้าหกดอกพี่น้องเอ้ย พ้อพี่น้องเอ้ย ดูนะ กำลังสิโป่งขึ้นมาปอๆ พี่น้องเอ้ย นี่อีกนะ โอ้ย แบตเตอรี่ก็หมด โอ้ย แบตเตอรี่ก็หมดพอดี พี่น้อง ตุปุ ตุปุ เนี่ย นี่ โอ้ย กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ตุปุ สองสามหน่อ น้องเอ้ย ตุปุ ตุปุ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เห็นบ่ ประมาณจักดอกนี่เด้อ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งหวาน มื้อนี้ได้กะต่าหนึ่ง เห็ดเผิ้งหวาน เก็บวนไปวนมาอยู่แหละพี่น้อง มันน่ะเห็น สี่ดอกอยู่นำกัน ซ่อมมาแล้วเรียบร้อย แต่ว่ามาซ่อมออกอีกก่อนสิล้างพี่น้อง อันนี้สิล้างไว้พี่น้อง สองอันนี้สิล้างไว้ สองกระแตะนี้ สองซ้ำนี่สิล้างไว้พี่น้อง เก็บเห็ดมื้อนี้เด้อ นี่เด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ทองมีไปเก็บเห็ดมื้อนี้ สิล้างไว้ อันนี้สิแกง ตัดเป็นตอนไว้แล้ว ต้นน้อยๆ ดอกน้อยก็แกงเป็นดอก ดอกใหญ่ก็ตัดเป็นตอนเป็นตอนหั้นล่ะพี่น้อง อันนี้สิแกง แช่น้ำเอาขี้ทรายออกซะก่อน ไปทางนี้ก็สิล้าง ล้างแล้วก็สิลวก ลวกแล้วก็สิเอาเข้าช่องฟรีซไว้ แล้วก็เอาไปฝากอีแม่ อีแม่วอนไป ให้อีแม่เอาไปเฮ็ดกิน เฮ็ดลงวัด หรือว่าเพิ่นสิเอาไปให้วัดเฮ็ดเองก็แล้วแต่เพิ่น พ่อใหญ่ทองมีกะ แต่ว่าตอนนี้พ่อใหญ่ทองมีบ่แม่นเต็มเด้พี่น้อง <laughs> น้ำซื่อๆ มันฟู อันนี้สิแกงสามอ้ายน้อง ส่ำนี้พอดีละ ผู้ละถ้วย พี่น้อง แต่ว่าซุมนี้ก็สิล้างเข้าฟรีเซอร์ ก็จะไปให้อีแม่วอน เอาไปลงวัดพี่น้อง ได้มาส่ำนี้เด้อ มื้อนี้เด้อ คันเอามาหลายก็สิลุงไปพุ้นแหละ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันมาค่ำ ว่าสิลุงเอาไปให้แม่เลยกะ มันได้มาส่ำนี้ก็เลยเอามาล้างเข้าฟรีเซอร์ไว้ซะก่อน ท้อนไว้หลายๆ แล้วค่อยเอาลงไปให้เพิ่นบาดเดียว อันนี้ลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดสำหรับผู้น้อย ถิ่มใส่ให้มัน อันนี้ลูกโดดของพ่อใหญ่ Tommy กับผู้หนึ่ง น้องสาวอีกผู้หนึ่ง น้องนกเขา มันเป็นดอกพริกบ่เผ็ด <laughs> แต่ว่าก็สิถิ่มใส่ทั้งขวดบ่ให้มันลงกัน แล้วก็ถิ่มฮาเลเพโยลงไป แล้วก็พริกหยวกลงไปอีกหน่วยหนึ่ง พี่น้อง ตะไคร้ สำหรับสามอ้ายน้องนี่นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่ Tommy ล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ยังแช่น้ำไว้อยู่ เพื่อมันมีขี้ทรายแหน่จักหน่อยกะมันล่นออก พี่น้อง เพราะว่าลวกเห็ดซุมนั่นลวกเสียวลงอันไปแล้ว ใส่เกลือพี่น้อง ก็ต้องใส่น้ำปลาแดก ใส่ปลาแดกได้หรือไม่พี่น้อง ใส่ปุ๊กๆ หน่อยๆ น้ำซุปนี่ <laughs> ผักอีตู่กับผักกะแยงหลังบ้านนี่พี่น้อง มันบ่หลายปานใด ผักกะแยงบ่หลายปานใด เพราะว่ามันยังหักกำลังป่ง มีตำเครื่องหอม ผงชูรสพี่น้อง ต้องใส่ผงชูรสแล้ว ปลาแดกแล้วก็ผงชูรสประมาณนี้พี่น้อง ช้อนน้อยนี่แหละ <laughs> แกงหลายได้ต้องใส่หลาย ตื่มเกลือ ไม่ใส่น้ำปลา เพราะใส่น้ำปลามันเหม็น เหม็นแบบหนึ่ง ผักอีตู่กับผักขะแยงปลูกอยู่หลังบ้าน กำลังสิขึ้น เนี่ย บักพริกลูกโดด ลูกโดดนี่ของหนูจันดอน อันนี้ลูกโดดตัวนี้นี่ มันบ่เผ็ดของพ่อใหญ่ Tommy กับของหนูนก นางดอกไม้ อันนี้บางเทื่อพ่อใหญ่ Tommy ก็สิหลอยงาบ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่บ่ได้คักแน่เลยนี่ อันนี้เผ็ดสุด ตักเอาฟอดออกก่อน ฟอดปลาแดก ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกบ่ใส่ปลุกหรอก เพราะพ่อใหญ่ Tommy บ่ชอบปลุกปานใด ใส่เกลือหลายๆ แล้วก็บ่ใส่น้ำปลา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาบ่ได้ มันก็เหม็นไปแนวหนึ่ง ใส่เกลือตื่มอีกนิดนึง ก็สิได้ที่แล้ว โอเค เห็ดโตนลง มีแต่ดอกตุ่มๆ พี่น้อง บ่ทันได้ถืกขี้ดินเด้ บ่ได้ล้างโดนปานใด ล้างหลายน้ำอยู่ แต่ว่าก็บ่ เป็นเห็ดผึ้งหวานครับ เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหนัง สีเหลืองน่ะแหม สีเหลืองสี่ห้าดอก เห็ดผึ้งสามอย่างพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มีเห็ดผึ้งขาวสองสามดอก นี่ เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดผึ้งเนี่ย เห็ดผึ้งหนัง สีเหลือง แต่เห็ดผึ้งหวานหลายก่อน นี่ดอกน้อยๆ ตุ่มๆ ตะเปาะ <laughs> ตัวนี้มันดอกบานได้ดอกหนึ่งนี่ นี่ พ่อใหญ่ Tommy มันดอกใหญ่เลยก็ได้ตัดเป็นเคิ่ง เป็นเคิ่ง ปิดไฟ ปิดฝาหม้อ